ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการตอบคำถามจากดวงดาว วันนี้เป็นวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นปีที่ สาม ครั้งที่ แปดสิบเจ็ด แล้วนะคะ ดวงนี้เป็นดวงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ค่ะ รายการนี้เราก็จะตอบคำถามแฟนรายการโดยใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ ผลอันเป็นประโยชน์ใดๆจากรายการนี้ ทีมงานขอน้อมถวายบุญกุศลเพื่อเป็นการบูชาพระคุณครูบาอาจารย์ค่ะ ท่านที่จะส่งคำถามให้กับทีมงานตาณฑวะพยากรณ์ก็สามารถส่งคำถามโดยการคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมใส่รายละเอียดที่ต้องใช้ในการผูกดวงไว้ให้ครบถ้วนนะคะ ก็จะมีชื่อเล่นนะคะ ไม่ต้องใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงเข้ามา เพศ วันเดือนปีและเวลาสถานที่เกิดนะคะ อาชีพหรือถ้าเกษียณแล้วก็ขออาชีพก่อนเกษียณด้วยก็จะดีนะคะ แล้วก็คำถามหนึ่งคำถามที่ต้องการถาม ทีมงานก็จะตอบคำถามให้ฟรีค่ะ ถ้าหากมีหลายๆท่านส่งคำถามเข้ามาใต้คลิปเดียวกัน ทีมงานก็จะตอบคำถามแรกนะคะ เราจะเลือกเอาคำถามแรกที่มีข้อมูลชัดเจนเท่านั้น โดยจะตอบคำถามในคลิปถัดไป แล้วก็จะไม่มีการเก็บคิวไว้นะคะ ถ้าท่านส่งไม่ทันก็ขอให้ส่งคำถามใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับท่านที่สมัครเป็น member ตาณฑวะ Channel ก็จะได้สิทธิพิเศษนะคะ ก็คือทีมงานจะเก็บคิวเอาไว้ให้ ท่านที่ส่งคำถามเข้ามาก็จะต้องอนุญาตให้ทีมงานเปิดดวงของท่านนะคะ และตอบคำถามบน YouTube แล้วก็อาจจะนำไปแชร์บนโซเชียลมีเดียอื่นๆค่ะ และสุดท้ายนะคะ ทีมงานขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาไม่ตอบดวงชะตาเดิมซ้ำภายใน สาม เดือนหรือ สิบสอง เทปนะคะ หรือว่าตามที่ทีมงานเห็นว่ามีความเหมาะสมค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงของคุณเมกะจังกันนะคะ คุณเมกะจังเนี่ยเป็นสมาชิกท่านแรกเลยของตาณฑวะ Channel แล้วก็ยังคงให้การสนับสนุนรายการของเรามาอย่างเหนียวแน่นนะคะ ทีมงานจึงดูดวงให้กับคุณเมกะจังเป็นกรณีพิเศษค่ะ ทีมงานขออนุญาตเรียกคุณเมกะจังสั้นๆว่าคุณเมนะคะ คุณเมเกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองห้าศูนย์หก เวลาประมาณตีหนึ่งห้าสิบเก้านาที เกิดที่กรุงเทพมหานคร มีอาชีพเป็นอาจารย์สอนพยาบาล ปัจจุบันเกษียณแล้วนะคะ พอเราเทียบเป็นจันทรคติก็ตรงกับวันเสาร์ขึ้นสองค่ำเดือนสามปีขาน ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปีห้าเดือนนะคะ ถ้านับเป็นอายุโหรก็เรียกว่าอายุย่าง หกสิบสาม ปีค่ะ เมื่อผูกดวงวางลัคนาแล้วคุณเมย์มีลัคนาสถิตราศีพิจิกที่หนึ่งองศาสามสิบเอ็ดลิบดา คือเป็นราศีพิจิกที่เพิ่งขยับออกมาจากราศีตุลทำให้เป็นคนมีลักษณะนิสัยก้ำกึ่งอยู่ระหว่างตุลและพิจิกก็คือ กรณีที่เป็นอิทธิพลจากราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนปรับตัวไปตามสถานการณ์ได้ดีและเป็นคนที่มีพิษสงคนหนึ่ง ถ้าค่อนมาทางราศีตุลก็คือ คุณเมย์เป็นคนมีมาตรฐาน จะทำสิ่งใดก็ต้องชั่งตวงวัดให้แน่นอน เป็นคนที่ชอบความสมมาตร เป็นคนที่รักษาความสมดุลอยู่เสมอค่ะ ต่อมาเราจะมาดูพื้นดวงนะคะ พื้นดวงอันดับแรกเลย เราก็ดูดาวในเรือนชะตา เราก็จะมาไล่ดูตั้งแต่เรือนตนุ แล้วก็ไล่ไปจนครบทุกเรือนเลยนะคะก็มาดูเฉพาะเรือนชะตาที่มีดาวกัน ภพแรกนะคะ คือภพตนุมีดาวศุกร์ได้ทำเนียบประ ดาวศุกร์ก็ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนช่างคิด มีจินตนาการสูง เจ้าแผนการ มีรูปร่างหน้าตาสวยงามทันสมัยเป็นที่น่ารักใคร่นะคะ เป็นคนอยากได้ใคร่ดีมีความทะเยอทะยาน ชอบความเข้มงวดกวดขันและชอบการบังคับค่ะ คนเป็นดาวศุกร์นะคะ มักจะเป็นคนช่างฝัน มีร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแล้วคุณเมย์มีดาวศุกร์เป็นประ จึงเป็นคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงเอาซะเลย เรื่องการเรียนนะคะ ของคนที่เป็นดาวศุกร์ภาคทฤษฎีในห้องเรียนนี่เรียนไม่ค่อยเก่ง ดาวศุกร์นั้นมีความรู้มาก แต่ว่าเก่งกาจมาจากประสบการณ์ชีวิต จึงมักเป็นครูในภาคปฏิบัติ เก่งทางภาคปฏิบัติ ดีกว่าการเรียนตามตำรับตำรา พระศุกร์นี่เป็นครุแห่งอสูรนะคะ มีวิทยาการมากมายเก่งเรื่องการเข้าฌาน มีศีลอันยิ่ง มีคนเคารพนับถือ แต่ก็เป็นไปในทางสายดาร์กนั่นก็คือ อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาเก่งกาจ และอยากให้ลูกศิษย์ลูกหานี่มีอำนาจเป็นใหญ่เหนือผู้อื่นค่ะ อีกประการหนึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งกิเลสสมบัติ คนที่เป็นดาวศุกร์จึงถูกขับเคลื่อนไปด้วยแรงปรารถนา เช่นความรักความต้องการ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองทรัพย์สินต้องการมีสมบัติพัสถานต่างๆทำนองนี้นะคะ ภพต่อมาเป็นภพกระดุมพระนะคะ หมายถึงเงินทองทรัพย์สิน คุณเมย์มีดาวพุธนะคะ อยู่กระดุมพระได้ทำเนียบประ ก็หมายถึงว่าต้องใช้วาจาใช้คำพูดในการทำมาหากิน พูดแล้วได้เงิน พุธอยู่กระดุมพระพูดแล้วมีคนเชื่อฟัง แล้วก็เป็นคนทำมาค้าขายได้ แต่ทีนี้พุธได้ทำเนียบประ คนที่เชื่อฟังก็เชื่อไม่ทั้งหมดนะคะ หมายความว่าฟังแล้วก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ทำให้ดูเหมือนกับคนที่มีคำพูด พูดไปแล้วไม่ค่อยมีน้ำหนักนั่นเองค่ะ ภพต่อมาเป็นภพสหัชชะนะคะ ภพนี้หมายถึงเพื่อนๆพี่น้อง อันนี้มีหลายดวงเลย มีดาวอยู่สามดวง คืออาทิตย์จันทร์และเสาร์คนที่มีดาวอยู่สหัชชะหลายดวงก็หมายความว่ามีเพื่อนมากมายหลายรูปแบบนะคะ แล้วมาดูผลของดาวทีละดวงกันก่อน ดาวอาทิตย์นะคะ เลขหนึ่งหมายถึงมีเพื่อนเป็นคนมียศศักดิ์หลักฐาน เช่นมีเพื่อนเป็นข้าราชการ อยู่กับเพื่อนเพื่อนให้เกียรติเราดี เรามักจะอยู่ในหมู่ผู้ทรงเกียรติ เป็นคนชอบเข้าสังคมแล้วก็มีคนรู้จักเยอะค่ะ ดาวดวงต่อมาเป็นเลขสองคือดาวจันทร์นะคะ จันทร์ได้ทำเนียบประ จันทร์อยู่สหัสชะเนี่ยจะเป็นคนมีจริตกิริยางดงามนะคะ แต่ทีนี้ดาวเป็นประก็หมายความว่ามารยาทงามไม่ตลอดเวลานะคะ คือบางทีก็งามบางทีก็ไม่งาม มักจะเป็นที่รักของเพื่อนๆ มีเพื่อนมาก มีคนอยากรู้จัก แล้วก็ร่างกายจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งดีนะคะ เป็นคนมีองค์มีเอวอรชรอ่อนแอน ต่อมาอีกดวงหนึ่งเป็นดาวเสาร์นะคะ พระเสาร์เป็นเกษตร อยู่ภพสหัสชะหมายความว่ามักจะทุกข์ร้อนในเรื่องเพื่อน มักโดนเพื่อนหรือพี่น้องรังแกอยู่บ่อยๆ มีนิสัยเป็นคนขวางโลก ไม่ค่อยถูกกับคนรอบข้างนะคะ แล้วก็เข้ากับคนยาก ทีนี้พอมีดาวหลายดวงเราก็มาดูผลของดาวกระทบกันในภพสหัชชะนะคะ อาทิตย์กับจันทร์หนึ่งสองเนี่ยเป็นคู่ที่เรียกว่าไม่ง้อใคร ก็คือคุณเมย์เป็นคนง้อใครไม่เป็นนั่นเองค่ะ คู่ต่อมาหนึ่งเจ็ดเป็นคู่ธาตุไฟนะคะ อันนี้โยกหน้าลัคนาหมายความว่าเป็นคนที่มีวิทยาการสูงส่ง มีเรื่องต้องตัดสินใจเมื่ออยู่กับคนรอบข้าง เป็นคนที่มีการตัดสินใจที่ดีและเฉียบขาด เพราะว่าเสาดีนะคะ เสาได้ทำเนียบเกษตร และคู่ธาตุไฟนี้ส่งผลให้คุณเมย์มีตำแหน่งหน้าที่การงานในระดับสูง ทีนี้หนึ่งเจ็ดคู่ธาตุไฟเป็นความรุนแรงด้วย ก็หมายความว่าคุณเมย์มักจะมีเรื่องรุนแรงกับคนรอบข้างด้วยนะคะ คู่ถัดมานะคะสองเจ็ดก็คืออังคารกับเสาเป็นคู่บังคับ หมายความว่าคุณเมย์มักถูกบังคับโดยคนรอบข้าง ทำไมเช่นนั้นแล้วก็หมายความว่าชอบบังคับคนรอบข้างอยู่เสมอ ทำให้เวลาอยู่กับเพื่อนๆพี่น้องแล้วเกิดความอึดอัดและคับข้องใจค่ะ กล่าวโดยรวมในช่องสหัชชะนะคะ คุณเมย์มีเพื่อนมาก แต่เพื่อนๆเขาก็เข้ากันเองไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะดาวไม่ค่อยถูกกัน เพื่อนๆบางคนก็ชอบเรา บางคนก็มาหลอกลวงเรา และบางคนก็มาทำให้เราเป็นทุกข์และเสียใจค่ะ ภพต่อมาเป็นภพพันธุนะคะ อันนี้หมายถึงบ้านช่องหรือว่าญาติญาติมีดาวสองดวงนะคะ พฤหัสกับเกต เกตได้มหาอุดด้วยนะคะห้าเก้านี่เรียกว่าดาวคู่บุญมาอยู่ภพพันธุ แสดงว่าดีเลย ญาติญาติและคนทางบ้านเป็นคนดี มีความรู้มีคุณธรรม แล้วก็ญาติญาติเป็นคนมีบุญนะคะ พฤหัสตกพันธุนี่หมายความว่าคุณเมย์เนี่ยถึงแม้จะมีความรู้มาก แต่ชอบคิดว่ารู้น้อยเกินไป จึงมักศึกษาหาความรู้ใส่ตัวอยู่ตลอดเวลา กลายเป็นคนเรียนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจบ แล้วคุณเมย์ก็มีความพยายามมุ่งมั่นในการหาความรู้ เพราะในใจน่ะอยากจะมีความรู้ให้มันเหนือกว่าผู้อื่น ส่วนดาวเกตที่ภพพันธุหมายความว่าคุณเมย์มีบุญนะคะ ในเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัย มหาอุดด้วยคือมีบุญสูงยิ่ง บ้านเรือนนี่ไม่ต้องไปดิ้นรนหาเองนะคะ ก็จะมีบ้านอยู่อย่างแน่นอน และเรื่องในบ้านต่างๆ ก็จะมีคนคอยจัดแจงให้ด้วยค่ะ ภพต่อมาเป็นภพปุตตะอริปัตตนิมรณะไม่มีดาวเราก็ข้ามไปนะคะ ต่อมาคือสุภะนะคะ สุภะนี่หมายถึงความคิดความเชื่อและความเจริญก้าวหน้า มีดาวอังคารและราหูนะคะ เป็นคู่ธาตุลม เรามาดูกันค่ะ พระอังคารได้ทำเนียบนิดนะคะ เดินพักด้วยตกภพสุภะ คุณเมย์จึงมักคิดว่าพ่อแม่ไม่รักนะคะ เป็นคนขี้น้อยใจ และคิดว่าเป็นคนที่ขาดความอบอุ่น ส่วนดาวราหูตกสุภะนะคะ เลขแปด มักคิดมากวิตกกังวล เป็นคนขี้ตื่นค่ะ หมายความว่ามีเรื่องอะไรแล้วตื่นเต้นง่าย เป็นคนเจ้าความคิด วุ่นวายอยู่แต่เรื่องที่คิดมาก ทีนี้ดูผลกระทบของดาวคู่ ดาวคู่ธาตุลมตกสุภะ เป็นคนมีความคิดแล่นนะคะ คิดเร็ว หยุดคิดไม่ค่อยได้ คิดอะไรคิดสามแปดก็คือคิดเรื่องทำมาหากินนะคะ ทีนี้ภพสุภะเนี่ยนอกจากจะเป็นความคิดแล้วหมายถึงเจ้านายผู้ใหญ่ด้วย พอเป็นคู่ธาตุลมก็หมายความว่าเจ้านายของคุณเมย์เนี่ยมักจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ มีเจ้านายเป็นคนอารมณ์ร้าย แล้วก็เป็นคนที่มีอานุภาพสูงนะคะ เราจะไปขวางเขาก็ขวางไม่อยู่ เราดูเผินๆนะคะ คุณเมย์เป็นดาวศุกร์ก็น่าจะเข้ากับผู้ใหญ่เจ้านายได้ดีนะคะ เพราะว่าเจ้านายเป็นสามแปด พอมารวมกับศุกร์เป็นเลขหก สามแปดหกเนี่ยได้ก๊กโจร แต่ก็น่าเสียดายที่อังคารดันเดินวิปริต กลายเป็นก๊กโจรแตกนะคะ พอเราไปรวมกับเจ้านายแล้วกลายเป็นเข้ากันไม่ค่อยได้ คุณเมย์จึงมักจะแตกคอกับหัวหน้าและเจ้านายอยู่เป็นประจำ ภพต่อมาเป็นภพกัมมะนะคะ หมายถึงเรื่องงานหรือสิ่งที่กระทำ มีดาวมฤตยูเดินพัก มฤตยูในภพกัมมะเนี่ยหมายความว่ามฤตยูคือความตาย กัมมะคือเรื่องงาน แปลตรงๆก็คือต้องทำงานเสี่ยงตาย ทำงานใกล้ความตาย มักจะทำงานช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ โดยมากที่เจอบ่อยก็เป็นพวกงานดับเพลิงหรือเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย ซึ่งก็ตรงตามอาชีพที่คุณเมย์แจ้งมาคือเป็นพยาบาลนะคะ พอเราทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลก็ใกล้กับคนเจ็บคนป่วยคนตาย งานมฤตยูเนี่ยเรียกว่างานที่คนอื่นเขาไม่อยากทำ เพราะว่ามฤตยูคือกรรมนะคะ คุณเมย์จึงทำงานแบบคนใช้กรรมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ภพลาภวินาสะไม่มีดาว การดูพื้นดวงด้วยดาวบวกเรือนชะตาก็ครบตามที่กล่าวมาแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะดูดาวที่ได้ก๊กเหล่า ก๊กแรกที่เราเห็นและถึงลัคนาก็คือก๊กโจร ดูตามรูปนะคะที่วงเอาไว้จะเห็นได้ว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นทำเนียบเกษตร เป็น center อยู่ที่ภพสหัชชะนะคะ เพราะว่ามีศุกร์ที่ภพตนุโยกหลังมา แล้วก็มีอังคารกับราหูที่ภพสุภะเล็งมาที่ดาวเสาร์ ก็ครบสมบูรณ์เลยค่ะ สาม หก เจ็ด แปด ศูนย์กลางอยู่ที่ภพสหัชชะ ก็หมายความว่าคุณเมย์มีคนรอบข้างนะคะ เป็นศูนย์กลางของก๊กโจร ตัวเราหรือเจ้าชะตาเนี่ยทำหน้าที่เป็นคนวางแผน และออกความคิดให้กับคนรอบตัว โดยมีสุภาหรือผู้ใหญ่เจ้านายเข้ามาร่วมมือด้วย ก็หมายความว่าเราและคนรอบข้างและผู้ใหญ่นะคะ ชอบทำเรื่องแบบก๊กโจร เช่นเรื่องลัดขั้นตอน ไม่ค่อยชอบทำตามระเบียบแบบแผนวิธีการต่างๆ คุณเมย์เป็นคนชอบคิดและวางแผนในเรื่องสีเทาๆ หมายถึงการใช้เลขกล หรือเรื่องที่คิดว่าทำแล้วเฮงและปัง ดังในชั่วข้ามคืน แต่สิ่งหนึ่งก็คืออย่าลืมว่าเรามีอังคารพักนะคะ ตอนที่เราเกิดอังคารเดินวิปริตอยู่ทำให้ก๊กโจรแตก ดังนั้นเนี่ยคุณเมย์ต้องระวังว่าจะมีการแตกคอกันเองนะคะ เมื่อเวลาที่ร่วมมือกับสหัชชะสุภาก็คือคนรอบข้างและเจ้านาย เวลารวมตัวกันจะไปทำเรื่องขัดระเบียบหลักการทีไร หรือจะมีเลขกลอะไรเนี่ยก็มักจะแตกคอกันเองไปก่อน นอกจากนี้นะคะเรามาดูก๊กเหล่าอีกชุดหนึ่งก็คือดาวก๊กวิญญาณหรือเรียกว่าชุมนุมเทวดาอีกหนึ่งก๊กนะคะ ดูตามรูปจะเห็นว่ามฤตยูอยู่ที่ภพกัมมะ มีพฤหัสเกตที่พันธุนะคะ เล็งมาเลยทำให้ได้ห้าเก้าศูนย์ที่กัมมะพันธุ ดาวก๊กวิญญาณส่งผลถึงภพกัมมะเนี่ยหมายความว่าคุณเมย์ทำงานที่ต้องช่วยเหลือผู้อื่น ทำงานแบบทำเอาบุญ ยิ่งช่วยเหลือก็ยิ่งสำเร็จนะคะ ดาวก๊กวิญญาณเนี่ยจะให้ความสำเร็จ เมื่อเราไม่คิดถึงสิ่งที่เราจะได้รับ หมายความว่าต้องลบตัวเราเองออกไปเลย นั่นก็คือการอุทิศตนเพื่องาน เมื่อคุณเมย์ทำงานด้วยความเสียสละ ก็จะนำความสำเร็จมาให้นั่นเองค่ะ ทีนี้ก๊กวิญญาณเนี่ยไปส่งผลถึงภพพันธุด้วย ก็หมายความว่าคุณเมย์มีคนทางบ้านเป็นพวกคนสายมูนะคะ คนที่มีความเชื่อ มีความศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น หรือเชื่อในพลังอันอยู่เหนือธรรมชาติต่างๆค่ะ ข้อสังเกตของดวงนี้นะคะ ดวงของคุณเมย์เนี่ยเป็นดวงที่ไม่มีดาวอยู่ในช่องเบียน ถ้าเราดูดีๆนะคะ ที่กากบาทสีแดงก็คือภพอริมรณะวินาศะ ไม่มีเลยนะคะ ก็นับว่าเป็นดวงที่หายากเหมือนกัน การไม่มีดาวในช่องเบียนหมายความว่าไม่มีดาวภพอริ ก็คือไม่มีดาวที่เป็นศัตรูกับลัคนา ไม่มีดาวที่ภพมรณะ ก็คือไม่มีความเสื่อมของลัคนา ไม่มีดาวที่ภพวินาศะ ก็หมายความว่าไม่มีความพินาศพังทลายของลัคนา ดังนั้นนะคะ คุณเมย์จึงเป็นคนดวงดี แม้ว่าโชคชะตาจะลิขิตให้ดาวที่ลัคนาเป็นประ ก็คือทุนเดิมนี้เป็นคนดวงอ่อน ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง แต่ก็กลับมาได้ส่วนดีก็คือไม่มีดาวในช่องเบียน ไม่มีศัตรูแท้ๆ ไม่มีดาวที่มาทำให้ลัคนาเสื่อมถอยหรือพินาศพังทลายได้ ที่ว่าไม่มีศัตรูแท้ก็เพราะว่าไม่มีดาวในภพอริก็จริงนะคะ แต่คุณเมย์ยังมีดาวที่เป็นศัตรูกับดาวศุกร์ ก็คือดาวเสาร์ที่ภพสหัชชะ ตามตำรากล่าวไว้ว่าศุกร์เสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู คุณเมย์จึงมีศัตรูที่แฝงมาในรูปของเพื่อนนะคะ ก็คือมีเพื่อนนี่แหละ แต่เพื่อนมันชอบมาทำตัวเป็นศัตรู ก็คือจะมีคนรอบข้างที่มักไม่ถูกชะตากัน เข้ามาทำให้คุณเมย์เกิดความทุกข์ เป็นเพื่อนที่มาหักหลัง หรือมาทำให้เราเศร้าโศกเสียใจค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณเมย์มีดวงดีอีกประการหนึ่งก็คือ เมื่อลงมือกระทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จเสมอ เรียกว่าเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่าง เพราะว่ามีดาวก๊กวิญญาณคอยส่งเสริมในดวงชะตานะคะ ที่เมื่อกี้เรากล่าวไปก็คือมีก๊กวิญญาณอยู่ที่ภพกัมมะ ดังนั้นทำสิ่งใดนะคะ ก็ทำสำเร็จ แต่ก็ต้องระลึกเสมอว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรเป็นความสำเร็จนะคะ เมื่อเจ้าชะตาตั้งใจอุทิศตนและเสียสละเพื่อผู้อื่นค่ะ แล้วก็มาดูโดยภาพรวมสรุปนะคะ คุณเมย์เนี่ยเป็นดาวศุกร์ เป็นคนเจ้าความคิดเจ้าแผนการ มักทำตามอารมณ์และใจปรารถนา ชอบเรื่องเงินเงินทองทอง การลงทุนการเล่นหุ้น เป็นคนหมุนเงินเก่ง ต้องหาเงินจากการใช้วาจาใช้คำพูด มีการตัดสินใจที่ดี มีวิทยาการและตำแหน่งหน้าที่ในระดับสูง ทำงานเกี่ยวกับความเจ็บป่วย ทำงานใกล้ความตาย เรื่องบ้านช่องไม่ต้องดิ้นรนมีคนจัดแจงให้เสมอ มีนิสัยชอบเรียนรู้ให้อยู่เหนือผู้อื่น เป็นคนมีเพื่อนมาก ชอบเข้าสังคม และสโลแกนประจำตัวก็คือ ยิ่งอุทิศตนก็จะยิ่งประสบความสำเร็จ ค่ะ สรุปกันไปแล้วตอนนี้ทีมงานก็ทำการดูดวงกาลจักร ตอนอายุปัจจุบันคือ หกสิบสอง ปีเศษ ก็มานับอายุโหรย่าง หกสิบสาม ปี ตามรูปนะคะ วงกาลจักรจะอยู่ทางขวามือ จะเห็นว่าดาวที่ลัคนาเป็นดาวพุธ ตั้งแต่อายุ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบแปด ปี จึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องพูดต้องคุยต้องเจรจา มีเรื่องที่ต้องตกลงปลงใจ โดยมีเหตุมาจากเรื่องเงินเงินทองทอง ก็เพราะว่าพุธในดวงเดิมนั้นมาจากกดุมภะ ในช่วงอายุ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบแปด ปีนี้คุณเมย์มักคิดสรตะ บวกลบคูณหาร คิดเรื่องความคุ้มค่าอยู่เสมอ ต้องระวังเรื่องการพูดจารุนแรง หรืออาจจะมีการต่อว่าวิวาทกันด้วยวาจา เกิดความไม่เชื่อใจกัน อยากจะพิสูจน์ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยทำนองนี้นะคะ ในดวงกาลจักรนะคะ จะมีดาวพฤหัสโยกหน้าดาวพุธ ตั้งแต่อายุ หกสิบสองถึงหกสิบแปด ปี ดังนั้นนะคะ ตั้งแต่ช่วงปีนี้ไปจนอายุ หกสิบแปด คุณเมย์ก็จะตั้งสติเก่ง มีสติสัมปชัญญะมั่นคงดี โดยเฉพาะเมื่ออยู่กับเพื่อนพี่น้องและคนรอบข้างค่ะ ลองพิจารณาดูต่อไปนะคะ จะเห็นว่าไม่มีดาวเล็งภพตนุ ไม่มีดาวโยกหลังนะคะ ทีนี้เราก็มาดูดาวอื่นที่ส่งผลถึงลัคนาก็คือรูปสามเหลี่ยมที่เขียนไว้นะคะ ก็คือมีดาวที่ตรีโกณถึงลัคนา ก็คือดาวศุกร์ที่ราศีกรกฎภพสุภะ แล้วก็มีดาวเกตที่ราศีมีนภพปุตตะ สี่หกนี้ได้คู่ธาตุน้ำนะคะ พุธศุกร์ แล้วก็มีเกตช่วยเร่ง แล้วก็เป็นตรีโกณธาตุน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ในราศีกรกฎพิจิกมีน เป็นราศีธาตุน้ำทั้งหมด จึงทำนายได้ว่าอายุ หกสิบ สองถึงหกสิบสาม ปี เจ้าชะตาจะเป็นคนของประชาชน คุณเมย์จะต้องทำตามกระแสคนส่วนใหญ่นะคะ ทำแล้วลื่นไหลดีไม่ติดขัด ได้เป็นที่รักของคนหมู่มาก ใครมาขอให้ทำอะไรให้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อย คุณเมย์ก็ต้องทำให้เขาค่ะ ทีนี้ดูเรื่องงานนะคะ ตอนอายุ หกสิบสาม ปี เป็นดาวอังคารอยู่ที่ภพกัมมะ ดูตามรูปนะคะ มีราหูโยกหลัง และมีเสาเล็ง ทำให้ได้ก๊กโจร หมายความว่ามีงานสีเทาๆนะคะ มีงานที่ทำอยู่แบบลับๆ หรือสิ่งที่ทำแล้วสามารถลัดขั้นตอนได้ในช่วงปีนี้ แล้วก็ดูเลยไปถึงเรื่องเงินนะคะ วงด้วยสีฟ้าๆนะคะ จะเห็นว่ามีมฤตยูอยู่ที่ภพกระดุมพระ ตั้งแต่ปีก่อนมาจนถึงปีนี้ ก็หมายความว่ามฤตยูเข้าการเงิน แทบไม่มีการใช้จ่ายเงินเลย เพราะว่ามฤตยูนั้นเปรียบเสมือนหีบสมบัติที่ปิดตายนะคะ หามาได้เท่าไหร่ก็เก็บอย่างเดียวเลยค่ะ พออายุย่าง หกสิบสี่ ปีนะคะ หมายความว่าเลยวันเกิด ยี่สิบเจ็ด มกราคมปีหน้าไป ดวงกาลจักรนี่ทีมงานดูแล้วเห็นว่ามีดาวย้ายสองดวง ก็คือดาวศุกร์ย้ายมาเข้าที่ภพกัมมะ แล้วก็มฤตยูย้ายมาเข้าที่ภพสหัชชะ สิ่งที่เปลี่ยนไปจากอายุ หกสิบสาม นะคะ ก็คือตรีโกณ สี่หกเก้า ที่พูดถึงเป็นคนของประชาชนเมื่อสักครู่นี้ ตรีโกณนั้นจะหายไปนะคะ เพราะว่าศุกร์ยกหนีไปแล้ว เรื่องที่ต้องไปทำตามใจคนส่วนใหญ่มันก็จะหายไปด้วย ส่วนเรื่องงานจะได้ครบก๊กโจรนะคะ จาก สามเจ็ดแปด ตอนนี้ได้ศุกร์เพิ่มมาอีกดวงหนึ่ง ศุกร์เข้ามาเติมอีกแรงหนึ่ง หมายความว่างานลับๆ งานแบบก๊กโจร งานลัดขั้นตอน งานเล่ห์กลต่างๆ ก็จะมีการวางแผนที่ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนดาวมฤตยูที่ยกไปเข้าภพสหัชชะนะคะ จะทำให้เพื่อนพี่น้องคนที่แวดล้อมรอบตัวนั้นเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมตอนอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบแปด ปี แปลกยังไงก็ยกตัวอย่างเช่น คุณเมย์จะมีเพื่อนเป็นคนลึกลับ เป็นพวกคนแปลกๆนะคะ ศูนย์ห้า เป็นคนที่ไปใช้ความรู้ในทางลบ หรือพี่ๆน้องๆคนที่อยู่รอบตัวจะมีความเชื่อหรือศรัทธาในพลังที่มองไม่เห็นนะคะ เป็นพวกสายมูหรือเป็นพวกสายบุญอุทิศตนเพื่อคนอื่น เพราะว่าดาวมาโยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณ ห้าเก้าศูนย์ ตามรูปเลยค่ะ การดูดวงด้วยการละจากช่วงอายุ หกสิบสามถึงหกสิบแปด ปีก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูดวงจรอีกแบบหนึ่งก็คือดูด้วยดาวจรกระทบดาวเดิมนะคะ อีกทฤษฎีหนึ่ง เราสังเกตดวงเดิมของคุณเมย์ ดาวศุกร์เป็นประพื้นฐานนั้นเป็นคนขี้โรคนะคะ เรียกว่าดาวพระศุกร์เลย ไม่ค่อยแข็งแรง แล้วดาวเนี่ยเป็นทำเนียบประก็อ่อนแอลงไปอีกชั้นหนึ่ง แถมยังมีคู่ศัตรูดวงใหญ่ก็คือดาวเสาร์มาโยกหน้า ทำให้ดูเหมือนกับว่าดวงนี้ดูอ่อนแอทีเดียว แต่ทีนี้โชคยังดีนะคะ เพราะว่าคุณเมย์นี่เป็นคนราศีพิจิก ทีมงานก็ขออ้างอิงท่านอาจารย์โหนแชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์นะคะ ท่านได้กล่าวไว้ในตำราเคล็ดลับโหราศาสตร์ว่าลัคนาราศีพิจิกนี้มีความพิเศษ คือดวงที่ว่าเสียก็กลับไม่เสียหายอย่างที่คิด แม้มีดาวตกในช่องวินาศก็ยังไม่สามารถสร้างความพินาศเสียหายให้กับคนลัคนาราศีพิจิกได้ ท่านจึงให้นับว่าลัคนานี้ที่อยู่ราศีพิจิกมีความพิเศษไม่เหมือนลัคนาอื่น ดังนั้นก็จึงทายว่าคุณเมย์ไม่ได้ดวงอ่อนอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าลัคนามีความพิเศษทีนี้เรามาดูดาวจรต่อกันนะคะ ทีมงานก็ได้ทำกราฟิกเฉพาะดาวใหญ่นะคะ เป็นเลขอาราบิกนะคะ วงสีแดงล้อมรอบดวงเดิม ส่วนวันที่ที่ดาวจรจะยกนะคะ แล้วก็เขียนกำกับเอาไว้แล้ว ดูตามรูปได้เลยค่ะ ดูกันแล้วเราก็จะเห็นได้ว่ามฤตยูจรมาเล็งลัคนาตั้งแต่ปี สองห้าหกหก แล้วก็จะอยู่เล็งลัคนาไปจนถึงปี สองห้าเจ็ดสองโดยทั่วไปนะคะ หมอดูเห็นมฤตยูเล็งแบบนี้ต้องทายเลยว่าเคราะห์หนัก ทีนี้เรามาดูดวงเดิมที่รอรับกัน เราจะเห็นว่าดาวเดิมมี ห้าเก้า นะคะ แล้วก็ศูนย์มารอรับอยู่ พอดาวจรมากระทบดาวเดิมเกิดเป็นจตุสไดขึ้นมา ทำให้ช่วยกระจายความหนักหน่วงของมฤตยูออกไปนะคะ พอเราดูตามรูปเป็นกากบาทนะคะ ประมาณการว่าผลของมฤตยูจึงเหลืออยู่เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่คือความดวงดีนะคะถึงมะเร็งเนี่ยเห็นเน่งๆอย่างนี้นะคะ ก็มีคนมามีดาวมาช่วยแชร์ความหนักหน่วงออกไป ทีนี้เรามาดูดาวจรกระทบดาวเดิมในจตุสไดนะคะ ได้เป็นหกเดิมที่ภพตนุนะคะ ไล่ดูตามไป ห้าเก้าเดิม แล้วก็เจ็ดแปดจรที่ภพพันธุ ศูนย์จรอยู่ปัตตนิ แล้วก็ศูนย์เดิมอยู่ที่กัมมะ เราก็เอาดาวมารวมกันนะคะ เขย่าเขย่าจัดกลุ่มใหม่ได้เป็นเจ็ดหกนี้เป็นคู่โศกเศร้า บวกกับห้าแปดเก้าศูนย์เป็นดาวก๊กวิญญาณแปลได้ว่าคุณเมย์มีความทุกข์นะคะ มีความเครียด ทั้งเรื่องเงิน เรื่องความรักความสัมพันธ์ มีความกลัดกลุ้มทั้งกายใจ แต่ทั้งหมดนั้นนะคะ บรรเทาเบาบางไปได้ เพราะมีดาวก๊กวิญญาณครบก๊กเลยช่วยเหลืออยู่ ดังนั้นนะคะ คำแนะนำของทีมงานก็คือ คุณเมย์สามารถรับมือกับดาวชุดนี้นะคะ โดยการเห็นความทุกข์โศกเศร้าของคนอื่น แล้วรีบให้ความช่วยเหลือด้วยความเมตตา อุทิศตนเสียสละด้วยความจริงใจนะคะ ทำแบบนี้เมื่อไหร่ความทุกข์ยากกลัดกลุ้ม หรือความรู้สึกในทางลบของคุณเมย์ก็จะมาลายหายไปได้ ไม่เชื่อก็ลองดูนะคะ ส่วนดาวพฤหัสนะคะ หลายคนดูตามแล้ว อ้าว ดาวพฤหัสดาวใหญ่ไม่ทายเหรอ ที่เราไม่ได้โฟกัสสำหรับดวงนี้ก็เพราะว่าพฤหัสเดิมของคุณเมย์อยู่ในภพพันธุ ปีนี้จรไปลงมรณะนะคะ จึงนับว่าไม่ค่อยส่งผลทั้งเดิมและจรค่ะ
ต่อมา จะเป็นการตอบคำถามของคุณเมกะจังนะครับ คุณเมกะจังนั้นส่งคำถามเข้ามา อยากจะถามเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบกันทั้งโดยรวมและตอนนี้นะครับ เริ่มจากเรื่องโดยรวมของสุขภาพของคุณเมย์กันก่อน ดวงนี้เป็นดวงที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพ ด้วยเหตุผลที่ว่าดูผิวเผินก็รู้ได้เลยว่าเป็นคนร่างกายไม่แข็งแรงแน่ๆ เพราะว่าเป็นคนที่มีดาวทำเนียบเสียเยอะ จริงๆคนเราเวลาดาวเสียหายเนี่ยจะส่งผลแตกต่างกันออกไป ในกรณีนี้เราขอว่ากันแค่เรื่องสุขภาพก่อนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนั้น ดาวที่ดีก็จะดีในหลายๆทาง ถ้าหากว่าทำเนียบดี แปลว่าอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับดาวนั้นแข็งแรง ถ้าหากมันได้คู่ดีๆ แปลว่าในชีวิตของเรามีการส่งเสริมสุขภาพในเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะดาวนั้นเสมอ ถ้าหากว่ามันอยู่ในช่องที่ดี ทับเล็งยกหน้ายกหลัง ก็เป็นสิ่งที่เราใช้เป็นประจำ ตราบเท่าที่เรายังใช้มัน มันก็ดี คราวนี้ในด้านที่เสียหายนั้นก็เหมือนกัน ดวงของคุณเมกาจังนั้น ดาวที่น่าเป็นห่วงก็คือดาวที่ทำเนียบเสีย แปลว่าอวัยวะนั้นไม่ค่อยจะดี นั่นก็คือจันทร์เป็นประ อังคารเป็นนิด พุธเป็นประ ศุกร์ก็เป็นประ เพราะฉะนั้นมีเรื่องต้องน่าเป็นห่วง เป็นดาวสี่จากสิบดวงเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยในพื้นดวงเป็นดวงที่ต้องใส่ใจรักษาสุขภาพเป็นพิเศษนะครับ จันทร์ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผิวพรรณและก็รูปร่าง อังคารเป็นเรื่องแขนขามือ และสิ่งที่เอาไว้ใช้ทักษะ ส่วนใหญ่ก็คือมือนั่นแหละ หรือเรื่องเกี่ยวกับปอดและหลอดลมต่างๆ พุธที่เป็นระบบย่อยอาหารที่ไม่ใช่กระเพาะ ส่วนศุกร์นั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับไต เพราะฉะนั้นก็ถือว่าต้องทำตัวเป็นมนุษย์สุขภาพคนหนึ่งนะครับ มีเรื่องที่ต้องดูแลหลายเรื่อง ก็ถือว่าใส่ใจทุกเรื่องเอาไว้ก่อน ก็จะดีที่สุดนั่นเอง คราวนี้ถ้าหากเราจะมาพูดถึงเรื่องณตอนนี้กันดีกว่า เรื่องณตอนนี้ก็มาดูดวงกาลจักรกันสักหน่อย เพราะว่าเราจะได้ดูกันไปว่า ปีนี้เป็นยังไง สองปีนี้เป็นยังไง ต้องใส่ใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้าง มาดูกัน ดาวกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดที่น่าเป็นห่วงก็คือ หนึ่งสามเจ็ด จรเจอกัน ที่ภพพันธุและกัมมะ จากดวงกาลจักรเราขีดเส้นเอาไว้ให้ดูแล้ว หนึ่งสามเจ็ด จรเจอกัน ไม่มีคู่ที่ดีอยู่ในนั้นเลย หนึ่งเจ็ด ว่าคู่ธาตุก็รุนแรงก่อนถึงจะส่งผลดี หนึ่งสาม คู่ศัตรูอยู่แล้ว สามเจ็ด ก็คู่ศัตรู เพราะฉะนั้นอวัยวะเหล่านี้จะเสียหาย แต่แน่นอนเราก็ต้องไปประกอบกับเรื่องที่เราเรียนรู้กันมาก่อนหน้านี้ว่า ดาวที่มันจะเสียหายได้หนัก คือดาวที่พื้นเดิมมาไม่ดี หนึ่งกับเจ็ดเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอก เพราะเสาร์เป็นเกษตร อาทิตย์ไม่มีทำเนียบก็ไม่ได้มีความเสียหาย ไอ้ที่จะโดนหนักสุดก็คืออังคาร เพราะอังคารเป็นนิดเดิมทีก็อ่อนแอ ณตอนนี้เจอคู่ศัตรูสองตัว พระอาทิตย์และพระเสาร์เรียกว่ารุมกระทืบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดในช่วงนี้ ช่วงที่อายุ หกสิบสามถึงหกสิบห้า ปี ก็คือเรื่องคาน แขน ขา สิ่งที่เอาไว้ใช้ในการเดินทางเคลื่อนไหว มือ และเรื่องเกี่ยวกับลม เรื่องเกี่ยวกับปอด ทางเดินหายใจ ต้องระวังเรื่องราวเหล่านี้ไว้ จนกว่าจะอายุ หกสิบห้า ขึ้นไป ก็ค่อยว่ากัน เพราะว่าหลังจากนั้นดาวจะยกในกาลจักรอายุ หกสิบห้า ปี อังคารยกราหูยก แต่ไว้ค่อยไปดูละเอียดละเอียดกัน ในตอนนั้นก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คุณเมกะจังนะครับ การตอบคำถามไขข้อข้องใจให้กับแฟนๆรายการ ตอบคำถามจากดวงดาว ดวงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เราก็จะจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ ทีมงานตาณฑวะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และหวังว่ารายการของเรานั้นจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชื่นชอบการดูดวงไม่มากก็น้อย หากมีข้อติชมหรือคำแนะนำใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ